บรรยากาศบ้านสวนนะครับ วันนี้มาทำความสะอาดนะครับ เปิดไฟสนามแล้วก็ เสียหญ้านะครับ ทำความสะอาด ปัดกวาด สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วนะครับ โล่งเดินสบายตานะครับ ทำตั้งแต่ประมาณ ห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ทำความสะอาด ไปอีกสองเข่งก็เสร็จนะครับ อันนี้คือเข่งใบไม้นะครับ เข่งใบไม้ที่จะหอบไปทิ้งนะครับ แล้วก็ใบไม้อีกกอง ก็เสร็จนะครับ และอีกประมาณสองเข่งก็เสร็จแล้วนะครับ พนักงานจะโป๊เปื่อยแล้วนี่
มันร้อน
เหนื่อยไหม อาพักก่อน ทำตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว บ้านสวนกาญจนาภรณ์ครับมาทำความสะอาดครับ ปัดกวาดใบไม้แห้งนะครับ หอบไปทิ้งแล้วก็ ตัด แต่งกิ่งมะนาวด้วยนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านบ้านสวน อันนี้มาน้อยจำสวนเฝ้าบ้านนะครับ ค่ำคืนไฟ หัวเสารั้วก็สว่างไสวนะครับ ก็เลย ทำงานได้สบาย แสงสว่างเพียงพอนะครับอันนั้นไฟสนาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับบ้านสวนกาญจนาภรณ์ครับ